ดีครับ ต่อไปเป็นวิธีการ post processing ข้อมูล static ผ่าน Web Portal ของกรมแผนที่ทหารนะครับ เริ่มต้นให้เรามาเข้าที่ Google แล้วพิมพ์คำว่ากรมแผนที่ทหาร <coughs> มาที่ จี ไอ เอส Portal ระบบโครงข่ายเนี่ยเราจะต้องมีการ register ข้อมูลเพื่อเป็นทำงานในในเว็บของกรมแผนที่ทหารนะครับ จะต้องมีการ register ก่อน ลงทะเบียนก่อนนะครับหลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่ใช้งานได้เลย ใช้งานระบบ พอเข้าถึงใช้งานระบบไปแล้วมันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้ เราก็ไปที่ post processing เลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดที่คำว่า computation นะครับ หลังจาก computation เสร็จก็มาที่ add rover data ข้อมูลที่เราทำ static เก็บเอาไว้ ใช้เป็น จี อี หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดสองสาม โอ นี่นะครับ แตะตัวนี้แล้วก็ผมก็แตะ use virtual Linux คือเราต้องการ process โดยใช้วิธี วี อาร์ เอส นะ virtual Linux แล้ว target system เราก็เลือกให้เป็น ที จี เอ็ม สองศูนย์เจ็ด ดับเบิลยู จี เอส เจ็ด ดับเบิลยู จี เอส แปด สี่ ที จี เอ็ม สองศูนย์หนึ่งเจ็ด เราก็จะได้ค่าระดับซึ่งมันถูกต้องมากขึ้น ซึ่งเป็นค่าโหลดจาก GeoI ประเทศไทย ที จี เอ็ม สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นี่คือค่าระดับ GeoI ในประเทศไทย เรากด submit นะครับ แล้วกด confirm ครับ มาถึงตรงนี้หลังจากนั้นก็รอแล้วเรากด full report ครับ เราก็จะได้ report ของเรามา ก็จะได้ค่าพิกัดซึ่งเราทำการ post processing มาเทียบกับ จี เอส Portal ของกรมแผนที่ทหารนะครับ ก็จะเป็น easting northing height มีข้อมูลอื่นแนบไปด้วยครับอย่าลืมนะครับ เราจะต้องมีการสมัคร user password ของกรมแผนที่ทหารก่อน แล้วก็ต้องไปกรอกก่อนเข้าหน้าตรงหน้าตรงกรม จี เอส Portal มันจะมีให้เรากรอก user password ให้กรอกลงไปก่อนนะครับ ว่าเป็น user password อะไรของสปกสปกก็จะเป็น เอส พี เค ศูนย์ศูนย์ นะฮะ ก็จบแล้ววิธีการ post processing นะครับ ผ่านเว็บของกรมแผนที่ทหาร